วันโต ธรรมบูชา มหาปัญโย สังฆบูชา มหาโภควโห ติโรกนาถัง รัตนตยัง อภิปูชยามะ ภริตวานะเมตังสะเมตาภทันตา อวิคิตาจิตาปริตังพนันตุ สักเคกาเมจะรูเปคิริสิขารตเตจันตริเควิมาเน ทีเประเทจะคาเมตรุวันนะคหเนเคหวัตุมิเคเต ภุมมาจายันตุเทวาชราธาราวิสเม ยาคาคันทัพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนี วรวาจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมสวนการโรอายัมพทันตา ธัมมสวนการโรอายัมพทันตาธัมมสวนการโร อายัมพทันตา โยมตั้งนะโมพร้อมกันเนาะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุทินนัง วัตเมธานัง อาสวะขยาวหัง นิพพานัง ปัจจโยโหตุ ทรัพย์ของข้าพเจ้า หามาได้ด้วยความบริสุทธิ์ ข้าพเจ้าขอสละทรัพย์ปัจจัยส่วนหนึ่ง เพื่อไถ่ชีวิต ปลาหน้าเขียง และให้ชีวิตใหม่ แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่อยู่เบื้องหน้าข้าพเจ้า ขอผลแห่งทานนี้ จงเป็นพลวะปัจจัย ให้ข้าพเจ้า ครอบครัวของข้าพเจ้า และญาติทั้งหลาย ได้พบแต่ความดี ตลอดชีวิตของข้าพเจ้า ระลึกถึง เราขอให้ชีวิตพวกท่านทั้งหลายเป็นทานบารมีนะครับ ใครไม่มีน้ำมาเอานะครับใครไม่มีน้ำ
น้ำขวดเล็กก็มีขวดใหญ่ก็มี
ใหญ่ใช้ดึงฮะใหญ่ใช้ดึง วันนี้ครับ ช่วยกันดึงช่วยกันดึงผมไม่หมดเพราะว่าว่าปลาปลาน่าจะเยอะกว่า ปลาปลาน่าจะเยอะกว่าคนปลาน่าจะเยอะกว่าคน เลนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ยี่สิบสาม
ถ่ายเบอร์โทร ตารางอะไร เห็นแล้วนะ ใหญ่ไหมโอ้ยใหญ่ด้วยวันนี้ใหญ่ วันนี้ใหญ่วันนี้ใหญ่ ปลาตัวใหญ่นะ
ตัวใหญ่สุขภาพแข็งแรงนะคะไปเลยไปที่เอาเงินเอาทองมาให้เยอะๆนะคะ แข็งแรง แข็งแรง
เดี๋ยวเขากลับเราพามาเสร็จเลยนะ นี่นี่ดูดูฝูงเขาดูฝูงเขาดีใจดูฝูงเขา นี่นี่เนี่ยดูฝูงเขาดีใจ
คือว่ามันไม่ยอมไปอ่ะพี่หนิงเดี๋ยวกำลัง
ใจเป็นกลุ่มๆไงใจใจกินเยอะ
สองคน ดอกไม้สวยมาก
แล้วก็วันนี้
สวัสดีค่ะ เอาเข้าไป
ปลาตัวแล้วปลาไหลตัว
ถ่ายพิกเกอร์หน่อย
เอาบ้าง
ของคู่กับหนุ่มหล่อ
ลงขาเดียวแล้วระวังเลย
ก็วันนี้ด้วยกันด้วยกัน ลูกปลาตะเพียนปลาพันธุ์นี่ สองหมื่นตัวแล้วก็ปลาช่อนห้าสิบตัวปลาดุกตัวหนึ่ง แล้วก็ปลาตัวหนึ่งแล้วก็ปลาไหลหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ทาง โยมจักรนะครับ ทางกลุ่มธรรมะโลกทิพย์อาจารย์หนิงก็ ร่วมทำบุญปล่อยปลาหน้าเขียงด้วยสี่พัน แล้วก็เป็นเจ้าภาพ วัวด้วย วัว วัวตัวนี้ราคาสองหมื่น อาทิตย์หน้าวันที่ยี่สิบสี่จะปล่อยวัวสามตัวที่วัดแดงประชาราษฎร์นะ ประมาณแปดโมงแปดโมงสิบห้าเสร็จจากศาลาแล้วก็ถึงจะเริ่มทำพิธีปล่อยวัว
ไม่ได้เจอเลยอ่าน้ำเอาไว้เดี๋ยวกวดน้ำ
กดด้วยกันกดด้วยกัน
อ่ะโยมเสร็จแล้วมากรวดน้ำกันโยมมากรวดน้ำรับพรกัน โยมมากรวดน้ำกัน อ่ะใครมีน้ำก็กรวดน้ำไม่มีน้ำ